สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการ เข้าใช้งานนะครับ obecmail.org นะครับผ่าน URL นะครับ office.com นะครับ office.com นะครับ ครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถใช้อีเมลนะครับที่ได้รับนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับในการ sign in นะครับได้ 2 จุดนะครับก็คือคลิกที่ ปุ่ม sign in นะครับ หรือ คลิกที่สัญลักษณ์รูปคนตรงนี้นะครับ sign in นะครับ in to your account นะครับ เข้ามาแล้วก็พิมพ์อีเมลนะครับ อันนี้เป็นอีเมลของผมนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วกด next นะครับ จากนั้น พิมพ์ password นะครับ ที่ได้รับไปนะครับ เสร็จแล้วกด sign in นะครับ ระบบก็จะถามว่าให้จำไหมนะครับว่าอยู่ในระบบตลอดไหมเราตอบ no นะครับ ครับก็จะมาหน้าแรกนะครับของ Office นะครับในบัญชีของเราที่เราได้ ลงชื่อเข้าใช้มานะครับก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ ก็ เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ที่จะเข้าใช้งานใน Account ที่เรา ได้รับมานะครับ